ช่องครูฝึกตัวดำกับชีวิตชิดธรรมชาติวันนี้เป็นการฝึกนักศึกษาวิชาทหารนะครับ ชั้นปีที่หนึ่งและสองกลุ่มวันอังคารวันนี้การฝึกจะเป็นไงบ้างไปดูกันดีกว่า
บ้านนะคะ
อื้อหือ
เป็นประชารัฐ ไทยของไทยทุกส่วนอยู่
ดับแรกวันนี้
คงไว้ได้ทุกมวล ด้วยไทยล้วนหมายรักสมัคร คีไทยรักสงบ แต่ถึงโลกไม่ขาดเอกราชจะไม่ให้ใครคงขี ชา เรือสุขยาพิสาพี เรื่องประเทศไทยทวีวิชัยชโย
เมื่อ ระเบียบพัก เจ้าคุณ เข้าแรกไว้ ต้องรักษาชาติ เราต้องมีชาติ เราต้องทำอาชีพเพื่อชาติ คำปฏิญาณคำปฏิญาณตนของนักศึกษาทหาร ข้าพเจ้า นักศึกษาทหารพุทธพงศ์เมือง ข้าพเจ้า จะปฏิบัติตน ให้อยู่ในระเบียบวินัย และปฏิบัติตน ตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด ข้าพเจ้า จะเทิดทูน และรักษาไว้ ซึ่งสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ จะเป็นผู้นำเรา ที่พระราชชาติ และพระมหากษัตริย์ไทย เพื่อชีวิต น้ำหนึ่งใจเดียว คนจะสามัคคี สองศึกษาดี ความรู้ คู่คุณธรรม ห้า ทำความดี เพื่อของคุณแผ่นดิน เมื่อ ระเบียบพัก ระเบียบพัก
อย่าก้มหน้า หัวหน้าชั้นปีตามลำดับ
นักศึกษาวิชาทหารปีหนึ่งหมดแถว ตรง แสดงความเคารพนักศึกษาวิชาทหารปีสองหน้าประหยัด ยกอกอึบ
รักษางานเอา ต้อง ขวาได้หัน
ระเบียบพัก
นะครับในขั้นตอนต่อไปจะเป็นการเช็คยอดซึ่งเราไม่เคยปฏิบัติกันมาเลย
ให้ทำแบบนี้นะครับ หัวหน้าหมวดเช็คยอดมาให้หัวหน้าร้อยหัวหน้าร้อยเอาให้หัวหน้าตอน นะครับแต่ละ แต่ละชั้นปีแต่ละหมวดหมู่ เอาฝากด้วย นะอากาศมันร้อนวันนี้จะไม่พูดมากนะครับเดี๋ยววันนี้ไปหนึ่งเข้าห้องเรียนนะครับไปเรียนเงื่อนเชือก ครูดูดีตามระเบียบพักมันยืนแบบ มันเหมือนจะไม่ยืนตามระเบียบพักแล้วอ่ะยังไม่ถึงสิบนาทีเลย ในปีสองครูปีสองก็รับผิดชอบไป นะครับในท่าสวนสนามหรืออะไรก็ว่าไปนะครับ แต่ปีหนึ่งเข้าห้องเรียนนะไปเรียนกันชื่องั้นครูปีหนึ่งเดี๋ยวฝากครูปีหนึ่งให้เข้าไปช่วยดูด้วยนะครับเพราะจะเปียคนเดียวอาจจะไม่ทันงั้นให้ครูปีหนึ่งเข้าไปช่วยดูน้องด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวเราต้องเช็คชื่อ มันร้อน อากาศมันร้อน ถ้าใครมีน้ำอยู่ในกระติกก็ยกมาจิบได้นะครับเวลาช่วงเวลาเช็คชื่อ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะเดี๋ยวให้เช็คชื่อจะได้เข้าห้องเรียนกันเลยเชิญครับ
เอาดิ
นักศึกษาวิหารเร็ว ตรง ตรงหน้าวันนี้ครับ เชือกอกอึบ มือลงระเบียบพัก
แล้วทำไง ต่อเชือกอะไร ต่อเชือกที่อะไร อ่ะ ต่อเชือกที่มีขนาดเท่ากันเชือกสองข้างอ่ะเชือกสองข้างขนาดเท่ากัน ต่อไม่ใช่เงื่อนรอดรอดทำไง ขวาทับซ้ายแล้วก็ซ้ายทับ เป็นเบสิกมากลองทำดูอ่ะทำทำทำเลย ทำแบบที่ครูไม่ต้องบอกอะทำเลยเองมาอยู่แล้วมันต้องแบบเขาต้องคัดมา ถูกไหม สามพิเศษไหม ขวาทับซ้าย แล้วพัน ต่อไปก็ ซ้ายทับขวาแล้วก็พันแล้วก็ดึงเสร็จชู ยังนั่งยิ้มอยู่เลย เอาทำสิ เอาต่อไปเอาปลายเชือกข้างสั้นอ้อม ข้างยาวมาหนึ่งครั้งอ้อมยาง อ้อมเสร็จแล้วเอากลับมาพันตัวมันเองข้างหน้ากลับมาพันสามครั้งนับ หนึ่ง สองสาม เสร็จแล้วดึง มันจะล็อกอัตโนมัติ
ไม่ต้องคิดเยอะ ดูที่นักเรียนอย่างเดียวเลย นะครับ เตรียมตัว เดินกลับที่เดิม ต่อที่อย่างนั้นเหรอ ไม่อยากกลับบ้านก็แล้วแต่ นะครับ ไม่ได้มี ธุระด่วนอะไรกับครูใช่ไหม เตรียมรวม เดินกลับที่เดิม
ประเทศไทยรวมด้วยเนื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ พระไทยของไทยทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยร่วมหมายรักสมัคร คีไทยนิรักสงบ แต่ถึงลบไม่ขาดเอกราชจะไม่ให้ใครคุมขี สลายเรือทุกยามเป็นชาตินี้ พระเรือประเทศไทยทวีมีชัยชโย ขอวินัย เป็นเกียรติ ของนักศึกษาวิทยา ขอวินัย เป็นเกียรติ ของนักศึกษาวิทยา ขอวินัย เป็นเกียรติ ของนักศึกษาวิทยา มือลง
พัก นะจากที่ผมเดินดูนะครับการฝึกนะครับ ก็มีความตั้งใจแต่เมื่อกี้เรียกรวมอ่ะ ที่ครูเขาเรียกรวมทำไมเราไม่ช่วยกันเทแล้วก็วิ่งมา ทำไมต้องให้วิ่งหลายรอบ นะนกหวีดเขาเป่าครูยืนอยู่หน้ามุกจึงได้ยิน แล้วมันอยู่ที่ความร่วมมือมันก็มีบางคนที่ เริ่มไม่เอาอะไรแล้วพอใกล้จะกลับบ้าน นั้นมันต้องให้พร้อมใจกันนะครับคนอื่นก็ทำดีแล้วเรา ไม่สนใจมันไม่ได้นะครับก็ฝากนักเรียนด้วยนั้นครูที่เขาทำคัดอะไรไว้ให้เราแล้วพยายามตั้งใจหน่อยนะครับ คือวันซ้อมมันจะเหนื่อย มันจะซ้อมมันจะวันหลายวันแต่วันจริงมันใช้เวลาแป๊บเดียว นะครับเวลาเขาตรวจสอบเพราะฉะนั้นเราต้องไปทบทวนด้วยนะครับเดี๋ยวพอถึงวันตรวจสอบเขาสั่งท่าไหนมาปุ๊บเนี่ยเราต้องรู้
ท่าเบื้องต้นเนี่ยมีอะไรท่าตรงท่าหันท่าเดินท่า วิ่ง ถอดหมวกสวมหมวกหมอบลุกอะไรเนี่ย เราต้องจำคำบอกคำสั่งและแต่ละท่าให้ได้ว่าขั้นตอนแต่ละท่าทำอะไรบ้าง ให้นักเรียนมีความตั้งใจหน่อย เพราะมันมันมันแข่งขันกันทั่วประเทศนะ เราครูก็ต้องขอความร่วมมือจากพวกเราในในการช่วยกัน สำหรับวันนี้นะครับก็คงจะมีเท่านี้นะครับ ก็กลับไปก็ไปทบทวนด้วยนะครับอังคารหน้าเราก็มาเจอกันใหม่ งั้นเวลาเข้ามานะครับผมบอกกันบ่ายโมงไม่เกินไม่เกินบ่ายโมงห้าผมปิดประตูนะครับ งั้นเราก็ดูเวลาด้วย มาให้ทันกับเวลาก็ด้วย ไม่ใช่มายืนรอห้า บ่ายโมงครึ่งยังมาลืนยืนรออยู่หน้าประตูเลย ซึ่งเขาปิดประตูแล้วอ่ะ มันรักษาเวลาด้วยนะครับ งั้นตรวจอ่ะก่อนจะกลับบ้านก็ตรวจดูข้าวของของเราเรียบร้อยกุญแจรถ โทรศัพท์ กระเป๋าตังค์ กุญแจบ้าน ถ้าหายเลยก็รีบดำเนินการหาก่อนหมวกพยายามอย่าทิ้ง นะอย่าลืมไว้อาทิตย์หนึ่งเก็บหมวกได้หลายๆใบ ดูตรวจสอบอุปกรณ์ที่เรานำพามาด้วย นะครับ สุดท้าย มีใครจะสอบถามอะไรผมไหมครับ ถ้าไม่มี ทั้งหมดเลิกทำมาเลิกทำแล้วอยู่ในท่าปกติพักตามปกติ แถว ตรง ตามระเบียบ ครับ เดี๋ยวก็หน้าหมวดหน้าตอน เลิกแถวเวลากลับบ้านช่วยเก็บป้ายและเก็บไม้ ไปเก็บที่ด้วยเชิญเลยครับ
ทางจากทหารแถว ตรง ตรงหน้าบริษัท ยกอกเอ็ด มือ ระเบียบครับ
เดี๋ยวผมสั่ง
Let's go!
คืนยัง พอเด็กเอาเชือกคืนครูยัง ไปไกลๆก่อนนะค่อยสตาร์ทรถนักเรียน เดี๋ยวเพื่อนข้างหลังออกไม่ได้ครับ
เดี๋ยวการ์ดให้นะพี่เก่งสามคนเลยขอการ์ดมาให้
การอะไรวะ
ไม่ไหวแล้วเบื่อแล้วบวชเลย
อ่า
ไหนจะบวชบ้างหรือไง
บวช ก่อนเบียด
เออ
ได้หรอเชฟ บวชก่อนเบียดได้เหรอ
อ๋อเข้าใจเอามาแล้ว
เบียดก่อนบวชนะ
ไม่เคยเบียดก็ต้องบวชละ
แอบถ่ายคลิปอ่ะ
เชฟอายุเท่าไหร่แล้วนะ สามสิบ
ปีครบสี่สิบ
โว้
เรียกกูว่าเจ๊อะมึงก็คิดดูเอา
ยี่สิบห้าไหม
อายุเท่าไหร่
คุณอีดาอายุเท่าไหร่คุณ
สองปีครบสามสิบ
อุ้ยอายุเท่ากันดิ
ฮะ
ตัวเมีย
ตัวเมียแล้วแล้วตัวผู้ไปไหนนะ
ไปแถวนี้แหละ
ไปหา
นี่มันตัวเดียวกับไอ้ตัวนั้นแน่เลยเนี่ย
เป็นไปได้เพราะมันได้กินสาบเหยื่อ
ถอยไว้ถอย
ไม่เนี่ยช็อตฟิลมันจะนี่แหละมันไม่พอเราห่วงจอไม่ไม่เข้าไงมันไม่มันไม่ได้ยื่นหัวออกมา
เออ ฉลาดนะ
เออ แต่
อ่า
มันจะเอาหัวขนานกับไอเนี่ย
เคลียร์มันนะ
มันเคลียร์ไม่ได้เคลียร์เตลิด เคลียร์แล้วเตลิดเลยแหละ
ล่ะ
ไปเจอเจอประจำ
เออนะ
เคลียร์แล้วเตลิด
ตั้งใจเย็น
เออ กับของพวกนี้ต้องใจเย็นให้มากๆโอเคมันเนี้ยว่า ไอ้ฉลาดด้วยนะ
เออ
ไอ้สัสฉลาดด้วยนะมึง เออกูยอม อ่าอ่าอ่า ไม่ชนะมือกูหรอก
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
อืม
อย่าบอกนะว่าต้องเป็นคนกลางทุ่ง เก่ง
อะไร
ไม่ไม่เอาอะเดี๋ยว ใจเย็นเดี๋ยว
ตัวอะไรงูตัวนิดเดียว
ลองตัวนี้เดี๋ยวยี่ขยะแขยง Oh no! ไม่หาใครมาอีกคนวะ